ค่ะวันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะพามาชมรถตู้ของทางร้านประเสริฐผลสกลนครนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะจะเป็นของโตโยต้าคันนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะแอดมินจะให้ดูด้านหน้าของรถตู้คันนี้กันก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้า ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ด้านหน้า ไฟหน้ารถนะคะลงมาข้างล่างเป็นไฟตัดหมอกคู่นะคะ และเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ แอดมินนะคะจะเริ่มจากกระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างของคันนี้นะคะมาในสีดำนะคะและที่จับเปิดประตูรถนะคะก็เป็นสีดำเหมือนกันแต่ตัวรถเป็นสีเทานะคะลงมาล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงาน ไม่ต้องบอกนะคะว่าทำไมถึงรู้เพราะมีสัญลักษณ์โตโยต้าให้เราได้เห็นนั่นไงคะ และเราไปดูภายในของรถตู้คันนี้กันต่อเลยนะคะ แอดมินจะให้ดูจาก ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะจะเป็นสีเทานะคะสีเทาอ่อนและด้านล่างจะเป็นสีเทาเข้มนะคะจะ คอนโซลสรุปง่ายๆเลยคือจะมาใน2 ทูโทนนั่นเองนะคะ2สีค่ะและหน้าจอ เครื่องเล่นเสียงนะคะจะเป็นแบบสัมผัสหน้าแล้วก็มีแอร์หน้าคู่มีที่วางของมีระบบแอร์ให้เราด้วยนะคะ แอร์แบบหมุนเอานะคะ และเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันเลยนะคะ และเรามาดูห้องโดยสารกันค่ะว่ามีอะไรมาให้เราชมบ้าง สำหรับห้องโดยสารนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันนะคะ พื้นก็เป็นพื้นสีครีมเหมือนกันนะคะและที่วางของนะคะจะมีที่วางแก้ว4ที่นะคะ และตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์วางกระเป๋าเงินเราได้ด้วยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นแอร์ให้นะคะแล้วก็มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ และแอร์ตรงกลางนะคะเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นวงกลมนะคะจะมี ประมาณ9ตัวนะคะ แอร์วงกลมนับไปจนถึงสุดท้าย ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะคันนี้แอร์เยอะ และด้านหลัง เราก็จะให้เห็นเบาะนะคะ แล้วเรามาดูท้ายของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะว่า ท้ายรถตู้คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สำหรับ ท้ายรถตู้คัน นี้นะคะ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะนะคะ เบาะที่นั่ง และตรงนี้เราก็ได้เปิดไว้ให้แล้วแล้วเรามาดูที่ไฟนะคะ อันนี้คือไฟท้ายของ รถตู้คันนี้นั่นเองนะคะ และแอดมินนะคะ จะพาไปดูเครื่องของรถตู้คันนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องนะคะ แอดมินขอวาร์ปมาตรงฝั่งคนขับนิดนึงนะคะ จะให้ดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นประมาณนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นแบบเสียบกุญแจอยู่นะคะ เวลาสตาร์ท ตัวนี้คืออะไร เป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างของเรานั่นเองนะคะ และประตูด้านคนขับ มีปุ่มปลดล็อกล็อกรถให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องกันเลยค่ะอ่ะก่อนจะไปแอดมินลืมอีกแล้วคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อ่ะเราสังเกตได้ที่ตรงเท้าเหยียบเลย เดี๋ยวรอบนี้ไปดูเครื่องจริงๆค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือเครื่องของเจ้า รถตู้ของ <laughs> นี่คือเครื่องของรถตู้คันนี้นะคะแอดมินก็ให้ดูประมาณนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรถตู้คันนี้หาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะกำลังมองหารถตู้มือสองที่จะเอาไปรับส่งนักเรียนนี่คันนี้สามารถพาเราไปทำมาหากินได้เลยนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ เวลาเราไปรับส่งนักเรียน นี่ และสุดท้ายนะคะแอดมินเฟิร์นขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ